เกมดีคุณภาพดี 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 เกมดีคุณภาพดี
Say hi ก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชม ทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Narakron TV ชาแนล เช่นเคยครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft ก็ผมแหมอยู่กับ Minecraft เวอร์ชันล่าสุดก็ผมรอมาเนิ่นนานที่จะได้อัดคลิป Minecraft หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง ก็ผมแหมจริงๆไม่ต้องจุดสองก็ได้แต่นี่คือ Minecraft หนึ่งจุดสิบแปด ของแท้ครับผมกดเริ่มเกม อันนี้ก็คือการสุ่มโลกโดยไม่ต้องใช้ซีคือสุ่มเกิดตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นก็ผมก็เป็นซีรีส์เอาชีวิตรอดของเราครับผมแหมก็ คือตอนแรกจะทำตั้งนานแล้วแต่มันเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเจ็ดไงผมรอเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบแปดแล้วก็มาได้สักพักแล้วมันก็แบบไม่ค่อยมีบั๊กโอเคก็ได้เวลาทำนะ แต่ก็เพิ่งมีบั๊ก texture pack ไปก่อนหน้านี้นะคือนั่นแหละโลกไม่มีแต่สีดำคือตอนแรกเข้าไปปุ๊บคิดว่าแบบไม่โหลด ผมอยู่สักพักหนึ่งแบบเฮ้ยทุบดินทุบอะไรแบบอย่างน้อยถ้าแบบบั๊ก ทุบดินมันต้องมีแบบ บล็อกร่วงละเออแล้วก็ถ้าข้างนอกมีเสียงหรือเสียงแบบป้งเป้งป้งเป้งก็ขออภัยด้วยครับผม เออ texture pack ไม่บั๊กแล้วกูเกิดบนต้นไม้ นี่ texture pack มันก็คือใครแสบตาก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ใช่ texture pack ไม่ใช่ texture pack แบบเงานะถ้าแบบเงาคือ คอมอาจจะระเบิดก็ผม โอเคเราเกิดมาดินแดน ไม้นี้ผมก็ เดียทะเลทรายตรงนี้มันดู epic จังวะ อ่ะไม่ต้องอะไรมากเคได้เวลาตัดไม้ผม อืมเสียงโฆษณารถ เริ่มต้นชีวิตรอดก็คืออะไรตัดไม้สิครับเปิดหนังก็ต้องตัดไม้อย่างเดียวผม ซีรีส์นี้ก็จะไปเรื่อยๆยาวๆผมก็จะมีการทำฟาร์มแบบอภิมหาฟาร์มให้ดูว่าผมก็จะนะ อืม ก็เออ ชีวิตรอดคืนแรกมันก็ไม่มีอะไรมากแต่ ต้นไม้นี่คือผมไม่ค่อยจะชอบนะคือมันสูง คือต้องขี้เกียจต่อเออต้องต่อตัวไปเนี่ย เอารอบนี้ต้องต่อตัวโอ้ไม่ครับตัวสูงขึ้น
Nice.
นี่ skin ที่ไหมฮะ
Nope.
skin ทุกถูก ปึ๊บ ปุ๊บตกครับปุ๊บ ครับ ส่งอันนี้มาโอเค คนอื่น อ่ะ ตัดไม้ก่อนดีกว่า สัก สัก สักนิดนึง เดี๋ยว มัน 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 มันเลยมืด ไม้มัน มันเลยมืด มันเป็น บั๊ก เดี๋ยวค่อย อันเนี้ย เป็น texture pack เลย เดี๋ยวค่อยหา texture pack ดีๆ ก่อนนะ รอบนี้เอาแบบนี้ไปก่อนหนึ่งคลิปก่อน ว่าเขาไม่เป็นไรหรอกวันนี้แหม แค่หยุด เดี๋ยว คุณดูเห็นมั้ย ก็ได้เห็นอยู่แหละ <coughs> เอาไม้ อืม แถวนี้ไม่ค่อยเจริญรุ่งเรืองว่ะ ไปดีเดย์ดีกว่าไป ก็อื่น ค้าแกะ ไหนแกะเหมือนแกะแวบๆ ถ้าได้แกะสามตัวจะดีเลิศมากเลย ขอ ขอคน <coughs> คนแกะเสียงหาย ขอ <coughs> ขออีกสองตัวอย่างน้อยจะได้เตียงนอน จะได้ต้องแบบ เจอกับ monster ครับผม monster มันค่อนข้างจะโหดด้วย อย่าลืมติดปืนปิดการแจ้งเตือนดีดี ตอนแรกเห็นแกะเยอะกว่านี้นะ เออ แกะ แกะวาร์ป เฮ้ย ไปลงทะเลทรายดีกว่า เผื่อเจอพีระมิด อุ้ย หมา ห้องห้อง ไป ไปตรงพีระมิดดีกว่า เอ้ย อะไรไปตรงพีระมิด ไปตรงทะเลทราย ชึบ ชึบ แต่ผมชอบทรายนะ texture pack อันนี้ อันนี้คือ texture pack ทดลองว่ามันดีหรือไม่ดี มัน lag หรือไม่ lag ถ้า work ก็เอา แต่ร้านน่าจะ ถ้ามีอันไหนดีกว่าก็จะเอา คือเริ่มเหมือนเราอยู่ติดเกาะเลยตอนเนี้ย โอ้ ด็อกเต็มเลย โอ้เนาะ เดี๋ยว ทำไมกูเปิด monster ไปเนี่ย ทำไมไม่ค่อยหิว เปิดมาเพชรฟู normal โอเค อืม โอ้ เจอเจอ เออ ขุดหินเนาะ มืด อืม มืดตื้อ คุณดูอาจจะไม่ว่า ผมเปิดเราคน คนตัดต่อเปิดแสง เนี่ยเนี่ยหิน ขอสักนิดหน่อยละกัน คือรู้สึกว่าเราเกิดดินแดนค่อนข้างยากจน จริงๆแล้วกดข้างล่างก็ได้นี่หว่าจะหาทำไมเออ เนาะตอนแรกจะเอา one block แต่ขี้เกียจหา add-on add-on มันมีนะไอ้แต่กูกูขี้เกียจ คือมันขี้เกียจเออ ขี้เกียจเข้าใจปะ คือเล่นชีวิตรอดก่อนค่อย one block คือผมอยากทำฟาร์มไงอยากทำฟาร์มสอน ไปตรงนู้นดีกว่าไป อ่ะโดดไปเลยต้องกลัว อืมไม่ต้องกลัวแต่ครึ่งหลอดเอ้ยจะมีเสียงไปย้อนหลัง หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานที่ซ่อนอยู่ก็เป็นได้ แล้วผมก็ถามว่าจะเล่นกับเพื่อนไหมอาจจะมีบางคลิปที่เพื่อนโผล่หัวมานะถ้าเวลาตรงกัน แต่ส่วนใหญ่จะเล่นคนเดียวนะเพราะว่ามัน ผมอ่ะคือเล่นหลายคนมันจะแหลกถ้าถ้าทุกคนรู้นะ ถ้าไม่รู้ก็อืมต้องรู้แหละ อืม ถ้าไม่รู้คือไม่ต้องรู้แหละไม่อยาก โอ้ยทำไมต้อง ดินแดนนี้ด้วยเนี้ย ดินแดนไม้ธรรมดาได้ไหม เอออันนี้ค่อยดีหน่อย ครอบครัวหมาอะไรหืมแดกเหรอ ไม่ไม่ให้แดก มันกรู หมามันน่าจะมีเนื้อนะห้อง น่ารักอ่ะไม่มีกระดูกอ่ะโอ้ เสียใจ เฮ้ยเสียดายเสียใจเลยกู ห้อง อยากเป็นหมาย่างเปล่าหมา หวังว่าน่าจะเจอหมู่บ้านตั้งแต่คืนแรกคือจะดีมากเลย ดูทรงเรามีคนตัดไม้เยอะแล้วอาจจะเป็นมนุษย์ถ้ำแล้วล่ะดูทรงวันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ต้นไม้ใหม่เหรอ ดอกไม้ดิ เออน่าจะดอกไม้ใหม่แล้วกูไม่สนใจอะไรดอกไม้เนี่ยไง ชูก้าเอ้ยเฮ้ยเฮียบราวไทยเฮียคูอริเก่า แหม เฮ้ย เอากูไปเลยเด็ก อืม เฮ้ยอย่าคือตอนนี้อย่าสู้มันดีกว่า เฮ้ยอะไรเนี่ยน้ำตก เฮ้ยแกสองตัวเหมือนฟ้าประทานให้ เหมือนฟ้าประทานให้เออ ดินแดนนี้ค่อยดีหน่อย เออโอเคได้เวลา ได้โอเคอย่างน้อยก็ได้ที่อยู่นอนละได้ที่นอนละ monster ไม่สู้ครับผม มา ถึงเวลาก้าวสู่ยุค ครีเทเชียสอ้าวก็จะวางอะไรของกูเนี่ย ไม่ไล่ว่าจะวางนี่จะวางโต๊ะครับ ลืมไปทำอะไรอ๋อ แป๊บ เดี๋ยว กูกูจะขับเหรออ๋อเตาเผาไหม มืดแล้ว ปิ้งของกินซะหน่อย อ่า นอนไม่ตรงนี้แหละเออนี่ไปที่นอน นอนไม่อย่างเงี้ยต้องซีเรียส แล้วกู ช่วงนี้อัลไซเมอร์บ่อยนะเออจะครับเตียง เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ เตียงไงวะ อ๋อต้องกดโต๊ะครับโอ้ยเบอร์เลยกูเนี่ยคนดูคงว่ามันทำอะไรของวะ นอน นอนนอนนอนคืนแรกก็จบไปแบบ จี จี Easy นะ ขี้เกียจสู้กับ monster ขี้เกียจนะสู้ไม่ไหวหรอก นั่นไง พูดถึงก็มาเลยนะ อืม โอ้ยตรงนู้นสวย เฮ้ยตรงนู้นสวยปกคลิปเอาไปปกคลิปดีกว่าไปไปตรงนู้นปกคลิปดีกว่า เดินตัดไม้อะ อย่าไปสนใจเยอะคำ จะไปร้องเพลงเขาแต่จำเนื้อเพลงไม่ได้ เฮ้ยหนึ่งอันก็ save แล้วมามาขอเทเดสซะหน่อย มาดิอุ้ยอุ้ยแรง แรง แรงแรงมาดิมาดิ โอ้ได้ได้หอยไหม ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ครับผม ได้แต่หอย นั่นมันชิคเก้น เฮ้ยไม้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 มี ไม้ไม้หมด อะไรไม้มี อ่ะไปเผาไป อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับมีหินอยู่ปะ หินมีอยู่ครับ pickaxe นี่เข้าสู่ ยุคหิน อย่างโดยไว ไกลไกลเราคงไม่อยู่ที่หรอกมั้งอืม ขอแค่หาของทรัพยากรได้สักพักหนึ่ง ไม่หรอกก็ไปดิเออ ก็ไปดิไม่ต้องรอหรอกอืมจะอยู่ทำไมไม่ต้องหาทรัพยากรหาทรัพยากรหาวงจุ้ยก่อนรอบนี้เออ ไปปิ้งเนื้อปิ้งเนื้อให้เสร็จไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิ้งเนื้อให้เสร็จแล้วก็เดินทางจะไปตรงนู้นดีกว่าไป เพราะมันไปถ่ายรูปเฉยๆแล้วก็ ไปถ่ายรูปเฉย มันสวยแค่นั้นแหละ เชื้อเพลิง แรกๆก็แบบนี้เชื้อเพลิงเป็นไม้เป็นหลักแม่ เอา sugar cane ไปเยอะๆ เอาไปเยอะเลยเอาไปเยอะๆนี่กูจะร้องหรือกูเนี่ย เนื้อร้องเนื้อร้องโดย ร้องโดยลาก่อน พูดโดยตัวกูเองเนี่ย อุ้ยเหมือง เหมือง แวะดีครับเหมือนรอยอย่าง เฮ้ยท่าน แบบ อึบ เอ้าโอ้อาไซเมอร์อีกแล้วจะ มันเลยจะกดนี่จะ นี่จะปิ้งโอ้ เอ้าอ๋อจะปิ้ง โอ้ยตายสลับกันดิ สมองสมองไปหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวโหมืดตื้อต่างขึ้นเยอะ พอเปิดหน้าจอนุสว่างกันเยอะ อ๋อคิดว่ามีเดียวมืด โครได้เรียงขอโคหน่อย โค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  โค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  โค โค โคโคโค โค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  โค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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถือดาบเฮ้ยเฮ้ย ไม่มี monster หรอก monster แค่สิ่งมีชีวิต นั่นเนี่ยพูดไม่ตัดคำ ได้เสียงละ โอ้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นน้องเบ้าใจเย็นน้องเบ้า ใจเย็นพี่เบ้าพี่เบ้าใจเย็น อ๋อมันเป็นถ้ำน้ำชัวร์ อ๋อเปล่าแค่หลุมน้ำเฉยๆไม่มีอะไร มีอะไรไหมไม่มี อ่ะขอทอดคืน ไม่มีอะไรเลย มาแค่โดนกระตืบ ทำไมเสียง เอ็น พี ซี วะ หรือหูแว่ว ไม่เสียง ไม่เสียงห้องแบบ อ่า อ่าอะไรก็ไม่รู้ คล้ายๆ เอ็น พี ซี แต่น่าจะไม่ใช่หรอกมั้งหูน่าจะแว่วเพราะ หรือว่ามีหมู่บ้านใต้ดิน คนถ้ำ โอเคตรงนี้ไม่มีฐานฐานให้กูน้อยหน่อยงกเหลือเกินไหมครับ ขี้งก พอละมั้ง พอละพอละเยอะอยู่ ไปไปไป ไปหามุงช่วยไป ตาย มา คนเนื้อไก่หน่อยเนื้อไก่ กินเคฟซี่ จากก็ไข่ จะทำสูตรของเอ้ยมันชื่อเหรอไอ ไปมันชื่อ ไอที่พวกกินโคเคฟซี่อ่ะพายแอปเปิลเหรอใครวะพายแอปเปิลไม่รู้ ขออนุญาตปกคลิปก่อน ได้ไหมได้ไหม ได้เออได้อยู่ได้อยู่มาหลบหลบหลบเอ้ยทางขวาทางขวาทางขวาปีกมึงบังอ่ะ แป๊บแป๊บมุมกล้อง ปึ๊บปึ๊บเออได้อยู่ได้อยู่หนึ่งสองสามยิ้ม นี่เรียบร้อยปกเคป อ๋อกดมั่ว เดี๋ยวเป็นตัวไมค์ครับมันคงบอกยิ้มคงยิ้มตามแหละถ้ายิ้มปุ๊บออกเกมเลิกเล่นจบ ผีหลอก ผีหลอกจะบอกว่าเป็น ฮีโร่บายอะ ฮีโร่บายงั้นหรือ เริ่มเริ่มมืดแล้วล่ะ เออเดี๋ยวเขาผมว่าจะเปลี่ยนชุดแผ่นนี้จริงรู้สึกว่ามันแสบตาเกินเหตุนะ มันสวยนะแต่ หรือผมยังไม่ชินน่าจะยังไม่ อาจจะหาชุดแผ่นดีๆนะรอบหน้า สัญญาเลย สัญญาแน่นอนผมพูดแล้วผมตามทำตามสัญญาผมขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับ พอเดี๋ยวช่องบินที่เดี๋ยวบิน ชูการ์เคนชูการ์คากี คือคลิปนี้มันไม่มีอะไรมากหรอกนอกจากกู เฮ้ย เฮ้ย เจ็บ นี่นะ เจ็บคอเลย เจอเมืองน้ำแข็งว้าว โอเคได้เจอน้ำแข็งไรจำกัดแล้ว เออลืมเปิดพิกัดพิกัดเปิดไงลืมมาแล้วเดี๋ยวค่อยหา แบบ เฮ้ยไปมึกแกะ คิดคน เจอเอ้ยที่นี่โอเคจะจำเอาไว้ แบบ คาตบแกก่อน แต่คลิปนี้ก็ยี่สิบนาทีแล้วก็ก็มันก็แบบพอสมควรอยู่เนาะ เพราะว่าคนดูคงแบบมัน ตรงนี้ดีกว่า เพราะคนดูคงจะเบื่อเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมากหรอก เฮ้ยทำใต้น้ำอ๋อไม่ใช่เออทำใต้น้ำถูกแล้วแต่มัน ผมว่าที่นี่แหละที่เราจะปิดคลิปในตรงนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวจะไปเปิดคลิป ค่อยเปิดพิกัดเนาะค่อยขี้เกียจ โอเค เออเออจมจม โอเคก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องผมแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมเจอ อี พี หน้า อี พี สองมาเร็วๆนี้แหละไปเมืองก่อนขอสำรวจก่อนว่ากว้างไหม เฮ้ยกว้างอยู่นะจนไม่จบขอก่อนจบคลิปขอดูแบบสำรวจแป๊บ มันก็ได้อยู่ มัน เออพระอาทิตย์ โอ้สวยงามครับผมโอเคจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมจบจริงๆแหละ อุ้ยมีดาวด้วย มีดาวสวยงาม มันคือดาวดวงนั้นฉันสู่ละกันพอจบบ๊ายบาย